แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเติมสต็อกเข้ามาอีกรายการนะครับจริงๆก็ไม่เชิงสินค้าเข้าใหม่นะครับเป็นสินค้าที่เข้ามานานนานนานมากนะครับแต่ค้างสต็อกอยู่นานผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวให้สักทีนะครับบอกพี่ๆหลายครั้งนะครับว่าเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวให้เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวให้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผัดมานานนะครับวันนี้ทำให้แล้วนะครับสำหรับมีด Gerber Fixed Blade Compact นะครับสำหรับรุ่นนี้หรือที่ผมเรียกว่ามีด Gerber mini นั่นเองนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องและดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะครับเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับตัวมีดและฝักนะครับและก็คู่มือเอาชีวิตรอดนะครับหรือ Survival Kit นี่เองนะครับสำหรับมีด Gerber นะครับที่เป็นรุ่นตระกูล Survival เอาชีวิตรอดต่างๆนะครับจะเป็นคู่มือตัวนี้นะครับแต่ถ้าหากมันรุ่นทหารรุ่นทางยุทธวิธีก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ สำหรับตัวมีดนะครับเดี๋ยวเรามาแกะฝักและดูรายละเอียดตัวมีดกันเลยนะครับเมื่อเราแกะมีดออกมาจากฝักแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับมีด Gerber mini นะครับหรือรุ่น Compact Fixed Blade นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นทรง Van Cleef นะครับหรือถ้าเรียกง่ายๆคือทรงเท้าแกะนั่นเองครับก็คือสันตรงมาแล้วหักลงแบบนี้ครับเป็นทรงเท้าแกะนะครับก็จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับลักษณะก็สวยงามนะครับเป็นทั้งใบเรียบและใบกึ่งหยักนะครับสามารถใช้งานได้สารพัดประโยชน์เลยนะครับจับถนัดสวยงามนะครับที่ใบนะครับก็จะมีการยิงเลเซอร์มาครับ Gerber และมีลายเซ็นของแบกิวนี้นะครับด้ามก็จะเป็นยางจับค่อนข้างถนัดนะครับจับก็ถนัดมือดีนะครับมีร่อง checker ข้างบนด้วยนะครับสามารถใช้นิ้ววางเพื่อในการใช้งานตัดหั่นปัดเฉือนกรีดอะไรต่างๆจับได้ถนัดหลายวิธีสารพัดวิธีเลยครับจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับจับแบบนี้สำหรับงานตัดกรีดอะไรก็ได้หรือจะจับแบบ reverse grip แบบนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดของตัวมีดกันนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก 440C นะครับตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับความยาวใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้นะครับยาวจนสุดตรงนี้นะครับอยู่ที่3นิ้วครึ่งนะครับความยาวด้ามนะครับวัดตั้งแต่ส่วนตรงนี้จนสุดปลายนี้นะครับอยู่ที่4นิ้วนะครับความยาวตลอดนะครับก็จะอยู่ที่7นิ้วครึ่งเลยนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่4มิลนะครับก็หนาเลยนะครับมีร่อง checker ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ตัวใบมีดครับมีการยิงเลเซอร์ Gerber ตรงแบรนด์มานะครับแล้วก็มียิงเลเซอร์เป็นลายเซ็นของแบกิลนะครับผู้ใช้แบรนด์ Gerber นะครับด้านอีกด้านจะล้นๆไม่มีอะไรนะครับในส่วนตัวมีดนะครับก็จะทำงานรมผิวมานะครับอย่างดีครับกันสนิมเป็นสีเทคนิคของทาง Gerber เขาเลยนะครับก็สวยงามครับเป็นสีเอกลักษณ์ของ Gerber เลยนะครับในส่วนด้ามนะครับจะเป็นด้ามยาง ABS หล่อหุ้มด้ามไปเลยนะครับตัวนี้นะครับการเข้าด้ามอะไรเป็นลักษณะเป็น full tang นะครับจริงนะครับก็คือใบมีดกับด้ามเนี่ยเป็นส่วนเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ใช้ยาง ABS นะครับหล่อหุ้มไปนะครับยางนะครับก็จะจับกระชับมือไม่เหนียวหนึบหนับติดมือนะครับจับกระชับมือใช้ได้เลยนะครับมี BG โลโก้ของแบกิลตรงนี้นะครับผู้ใช้มีดนะครับมีการทำร่องกันลื่นมานะครับจับถนัดมือไม่ลื่นหลุดนะครับในส่วนตรงนี้ครับก็มีรูสามารถไปใช้เชือกคล้องนะครับเป็นเชือกคล้องมือ lanyard หรือห้อยอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็มีสันตรงนี้ครับที่เป็นวัสดุเดียวกับใบมีดครับยื่นออกมาสามารถใช้ทุบกระแทกหรือขูดอะไรต่างๆได้นะครับ การจับก็ค่อนข้างถนัดมือนะครับมีทั้งใบเรียบและใบกึ่งหยักอยู่ในที่เดียวกันเลยนะครับแล้วก็มีการเว้นโค้งเว้าตรงนี้ไหมครับพี่ๆจะจับที่ด้ามอย่างเดียวและใช้มือกดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้นิ้ววางอย่างนี้แล้วกดจับอย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถจับได้สารพัดวิธีเลยนะครับแล้วแต่ว่าจะนำไปใช้ในงานอะไรนะครับก็สวยงามครับส่วนตัวผมว่า ตัวนี้เจ๋งดีนะแต่ผมว่าไม่ได้ทำคลิปรีวิวสักทีนี่ต้องขออภัยพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะครับเราดูตัวมีดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวฝักมีดกันบ้างนะครับในส่วนของซองมีดเขาจะเป็นซองพลาสติก ABS อย่างนี้นะครับมีการทำตา Gerber มานี้ครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ของแบรนด์ Gerber สัญลักษณ์แบรนด์รุ่นใหม่นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีคลิปนะครับโอ้มีรอยตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีคลิปสีส้มแบบนี้ครับใช้เกาะเกี่ยวร้อยกับเข็มขัดอะไรต่างๆได้นะครับคลิปนี้ก็สามารถนำออกได้นะครับโดยการกดคลิปหลังตรงนี้นะครับกดและดันนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้ออกมานะครับคลิปนี้จะมีความอ่อนเปราะนะครับเวลาพี่ๆใช้สอดกับอะไรตัวนี้ก็สามารถกลับคลิปได้นะครับจะกลับมาแบบนี้ก็ได้หรือจะสอดด้านล่างก็ได้นะครับแล้วแต่เราถนัดเลยแต่ส่วนตัวนะครับผมว่าแบบนี้ใช้ถนัดสุดแล้วครับหากเราจะใช้นะครับเราก็เพียงแค่เอาคลิปนะครับใส่เข้ามาในรูนี้นะครับแล้วก็ดันให้ล็อกลงมานะครับแล้วก็สอดกับเข็มขัดหรืออะไรต่างๆของเรานะครับโดยที่จะแจ้งนะครับคลิปตัวนี้นะครับมีความอ่อนมากนะครับตรงนี้นะครับหากพี่ๆต้องการใช้ร้อยกับเข็มขัดหรืออะไรนะครับให้ใช้เข็มขัดสอดเข้าไปนะครับหรือเสียบเข้าไปตรงๆนะครับไม่แนะนำให้ง้างคลิปออกอย่างนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้จะหักนะครับมันอ่อนมากนะครับผมทำหักมาแล้วตัวหนึ่งในส่วนตัวของผมเองนะผมก็เลยเก็บเอาไว้ใช้หักไปแล้วครับตัวหนึ่งก็ไม่แนะนำนะครับให้ง้างนะให้สอดไปนะครับหากเวลาจะเอาออกนะครับให้ขยับขึ้นขยับลงหรือดึงแต่เพียงเล็กน้อยนะครับห้ามง้างออกแบบนี้นะครับหักแน่นอนนะครับก็สามารถเก็บคมมีดได้ดีครับสามารถพกติดตัวไปไหนได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีรูนะครับสำหรับให้ระบายน้ำออกเผื่อบางทีพี่ๆบางท่านไปเข้าแคมป์ลุยป่าลุยอะไรต่างๆนะครับน้ำก็จะขังในฝักมีดนะครับน้ำสามารถระบายออกได้ไม่ขังนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามีดใส่ฝักดูกันนะครับเวลาใส่ฝักนะครับอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะฝั่งไหนใส่ยังไงนะครับก็คือ ถ้าจับลักษณะ Gerber แบบนี้นะครับก็ให้พลิกมีดนะครับไปด้านนู้นนะครับและก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับมีดก็จะล็อกกึ๊บแบบนี้นะครับสวยงามไม่ลื่นหลุดนะครับสามารถใช้พกติดตัวก็ได้เข้าสวนเดินป่าเป็นมีดแคมป์มีดเล็กมีดฉุกเฉินต่างๆได้ครับจะเสียบไว้ที่เป้เสียบไว้ที่เข็มขัดกระเป๋ากางเกงหรือสายเวทอะไรต่างๆนะครับพี่โมลี่อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Gerber Compact Fixed-Blade หรือ Gerber mini ตัวนี้กันนะครับว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีด Gerber Compact Fixed-Blade หรือ Gerber mini ตัวนี้ดูกันนะครับว่าความคมจะคมแค่ไหนครับจะลองปาดกรีดกระดาษดูนะครับจะลองเฉพาะด้านคมเรียบเท่านั้นนะครับผมในส่วนของคมหยักนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามีดคมหยักมีไว้ทำอะไรนะครับและใช้งานยังไงสามารถไปย้อนชมดูกันได้นะครับมาทดลองดูกันเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับ มีดแคมป์มีดอะไรอย่างนี้ปาดกรีดกระดาษเข้าไปขนาดนี้โอเคเลยนะครับ นี่ครับใช้ได้นะครับแต่ผมอยู่หลังกล้องแล้วรอบนี้ถ่ายชิดกล้องอาจจะไม่ถนัดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่โดยรวมครับมีดความคมนี่คือผ่านเลยนะครับใช้ตัดเชือกตัดกลองตัดอะไรต่างๆเวลาเข้าแคมป์หรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เลยนะครับตัดลังกระดาษตัดกระดาษแข็งได้หมดเลยนะครับ ไม่ค่อยถนัดต้องขออภัยด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ คือคมนะครับผ่านเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีด Gerber Compact Fixed-Blade หรือ Gerber mini รุ่นนี้นะครับมีดเล่มนี้นะเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับพี่ๆท่านใดเป็นสายมีด Gerber นะครับมีมีด Gerber ใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็น Gerber Ultimate Gerber Strong Arm หรือ Gerber Machete อะไรใหญ่ๆนะครับและหากยังไม่มี Gerber เล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับเป็นสาย camping สายเดินป่านะครับอยากมีมีดพกเล็กไว้ติดตัวใช้ตัดหั่นตัดเฉือนได้ต่างๆมีคมเรียบและกึ่งหยักอยู่ด้วยกันนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดครับอยากพกเป็น DC ใส่ไว้ในเป้ไว้ใช้ตัดกระดาษตัดลังตัดอะไรของแข็งต่างๆนะครับก็สามารถพกพาได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เหมาะสมเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวสักทีนะครับตอนนี้ก็ทำออกมาแล้วนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆนะครับที่ผมผัดมานานมากนะครับต้องขออภัยจริงๆครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของผมจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ